ปีดิวไม่ใช่เด็กแล้วดิวมีภาวะความคิด นึกคิดได้เองไม่มีใครเตือนดิวได้นอกจากชีวิตดิวไม่มีใครช่วยดิวได้นอกจากตัวดิวเอง เพราะสุดท้ายดิวต้องช่วยตัวดิวเองเท่านั้น มาแค่คนเดียวไม่ต้องเอาเพื่อนเอาฝูงมาด้วย ทุกอย่างออกค่าใช้จ่ายยูจ่ายเอง ไกล่เกลี่ยกันที่ศาลสามล้านแค่สามล้านจบ ทรัพย์สินเงินทองแหวนเพชรนู่นนี่นั่นที่คุณอุปโลกหรืออะไรมาหรือคุณจะอะไรมา ก็ ไม่มีให้ ไม่มีให้ จะแหวนเพชรจะสร้อยแหวนที่คุณอุปโลกมาจากนู่นนี่นั่นเออคุณพูดไปเองเออเองหรืออะไรต่างๆไม่มีให้แต่ตามหัวใจแมนๆของดิว สามล้านถ้าคุณอยากเอาไปเคลียร์ปัญหาชีวิตคุณคุณมาคุยกับเราที่ศาลสองคนสองคนจดเอกสารหมายศาลนู่นนี่นั่นประทับตาจบแยกย้ายกันใช้ชีวิต นี่คือความแมนของดิวธีรภัทรนะครับใครจะมองว่าน้องดิวก็รอศาลตัดสินรออะไรต่างๆนานาถ้าเขามีปัญหาชีวิตจริงๆการ การช่วยเหลือเป็นสิ่งที่ดี ดิวไม่ได้ช่วยเหลือเพื่อเอาหน้า ดิวเงินสามล้านไปกินเที่ยวก็ได้ ถูกไหมแฟนคลับดิวเอาเงินสามล้านไปนั่งกินเที่ยวก็ได้แฉดิวยับขนาดนี้มามาหาดิวที่ศาลดิดิวจบสามล้าน เงินสดสามล้านบาทไทยดิวจบสามล้านบาทไทยแค่นั้นจบ ทรัพย์สินอย่างอื่นไม่ต้องไปพูดถึงไม่มีให้ ดิวพูดแมนๆนะ แค่นั้นเลย ไม่ต้องเอาเพื่อนเอาฝูงมาไม่อยากเห็นหน้าใครทั้งสิ้น คุณมีปัญหากับผม คุณตกที่นั่งลำบากคุณเคยช่วยเหลือจุนเจือดูแลไม่ต้องงั้นหลักฐานมาทุกอย่างหรอกไม่ต้องบอกความเหี้ยของผมหรอก เด็กอะเวลามันได้เงินเท่าไหร่มันก็เอา เด็กอายุสิบเก้า ยี่สิบไม่มีภาวะความคิดหรอกดิวอะดิวนะไม่ใช่คนอื่น จ่ายแค่สำหรับดิวนะจ่ายแค่ดูแล คนที่เคยมีบุญคุณกับดิว และตอนนี้พอดิวจ่ายให้เจ๊คนนี้ดิวไม่รู้ว่า ใครจะมาขอค่าแพมเพิร์สดิวหรือเปล่าน้องดิวตอนเด็กแม่เคยใส่แพมเพิร์สให้น้องดิวนะนี่แม่ขอค่าแพมเพิร์สคืนหน่อย น้องดิวแม่เคยป้อนกล้วยให้น้องดิวนะเนี่ยสองหวีเลยนะหวีละยี่สิบบาท แม่ขอคืนหน่อยร้อยหนึ่ง ดิวไม่ได้เอาเงินสามล้านแลกชื่อเสียงเพราะมันไปหมดแล้วคนประจานคนประนามดิวแล้วแต่ดิวแมนแมนเว้ย ดิวแมนแมนเว้ย ที่ดิวไม่คุยกับแก ไม่คุยกับเจ๊ไม่คุยหลังบ้านไม่คุยอะไรงัดขนาดนี้คุยทำไมอ่ะ มาคุยต่อหน้าดิ คุยต่อหน้าไลฟ์สดด้วยนะดิวจะไลฟ์สดนี่เลย เคียงข้างดิวเลยสองคนอย่าเอาใครมา ท้าเลยครับเจ๊มาเอาเลย รับตังค์แล้วบินบินกลับนอร์เวย์ไป ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง บินจากนอร์เวย์มาไทยรับตังค์แล้วเอากลับนอร์เวย์ไปเคลียร์ชีวิตจบคนอื่นไม่ต้อง ดิวยอมดิวยอมดิวยอมเสียเอามันเสียหายหมดแล้วคิดอะไรอ่ะ อยากได้เงินน่ะก็ให้เงินน่ะ แล้วถ้าคนอื่นไม่จบถ้าคนอื่นโอ้ยไม่พอหรอกเอาอีกเอาอีกเอาอีกก็แล้วแต่ ถูกไหม ทุกคน ถูกไหมครับ ไม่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 ขึ้นกล้องขึ้นกล้องตอนนี้ทะเลาะ คนที่มันเป็นแฟนเก่าคนที่มันดิวพูดตรงๆนะคนที่มันเป็นคนเก่าแฟนเก่าดิวไม่คุยจ้ะดิวไม่คุยจ้ะคุยตีอย่างเดียว ไม่คุยต้องผ่านทนาย ทนายประกบเลยคุยกันด้วยเหตุผลจบแยก อย่ามาคุยแบบน้ำลายขึ้นกล้องเอามีมเอาแสงเอา กระแสเอาให้คนเหยียบซ้ำไม่ แมนนะดิวแมนนะดิวยอมนะ ยอมในที่นี้หมายถึงว่าหนึ่ง ถ้าเขาเรียกร้องบุญคุณบุญคุณพี่ดิวบุญคุณพี่ใหญ่หลวงมากช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อยจบ มีแค่สามล้านอย่างอื่นไม่มีให้ คุณจะมาทองคำนู่นนี่นั่นของกระจุกกระจิกนู่นนี่นั่นไม่มีให้ มีแค่สามล้านมาเอาที่ไทยแล้วมาเอาที่ศาลจบ ไม่ต้องอะไรมากมายเพราะตอนนี้มันยืดเยื้อแฟนคลับเข้าใจไหมมันยืดเยื้อมันเป็นอะไรรู้ป่ะ มันเป็นสงครามประสาท มันไม่ใช่สงครามอะไรหรอกมันเป็นสงครามประสาท อืม แมน นั่นล่ะ อยากถามแรงๆถามมาได้ ถามแรงๆถามมาได้ อืม บ่ต้องไปโพสจิกกัดดิวบ่ต้องไปโพสอีหยังกับดิว อืม พี่คนนี้บอกว่าทำไมต้องจ่ายด้วยในฐานะดิวเด้อมันมีมันมีอยู่สองแง่ มันมีอยู่สองประเด็นแฟนคลับ ดิวฝากไปบอก ดิวฝากไปบอกคนที่มาแฉดิวด้วยนะ ถ้าดิวต้องจ่ายสามล้าน คลิปทุกคลิปที่โหนดิวจงลบทั้งหมด ไม่ต้องเอ่ยขอโทษดิว พี่แมนพอไหม ดิวเป็นกระเทย เหมือนกัน แค่ดิวไม่ไว้ผมยาวแค่ดิวไม่ทำนม แค่ดิวไม่ผ่ากี ดิวเป็นเกย์เหมือนกัน อ่ะเรียกเป็น แอล จี บี ที คิว แล้วกัน ดิวไม่บูลลี่ สภาพเพศเดียวกัน ดิวพูดตรงๆ อืม ดิวเป็น แอล จี บี ที อืม ใช่ แต่ถ้าไม่ลบ เพราะว่าคนสั่งการนะ ไม่เราไม่รู้ไง แต่ถ้าไม่ลบ คลิปที่โหนดิว สามล้านก็ไม่อะไม่ให้ เพราะอย่างน้อยๆมันได้การเป็นการฮิวใจฮิวใจดิว ลบทุกอย่างที่โพสต์เกี่ยวกับดิว ดิวก็จะลบทุกอย่างเกี่ยวกับพี่เหมือนกัน ส่วน เอฟ ซี ที่แคปไปในช่องต่างๆ หรืออะไรต่างๆ ดิวไม่สนใจ นี่แหละ นี่แหละ อืม ถ้าขึ้นศาลอาจโดนมากกว่าสามล้าน ยอม ยอม ยอมจำนนให้ฟ้าดินแยกลงไกลกัน ยอม แรงได้ครับ ขึ้นศาลอาจโดนมากกว่าสามล้าน ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เกิดมาก็มีแต่ตัวมาซื้อเสื้อผ้าเอาข้างนอกในชีวิต ไม่มีอะไรจะเสีย ยอม สบู่เก้าสิบเก้าบาทแฟนคลับฝากอุดหนุนหน่อยสิ แฟนคลับใจเจือใจดำไหมอ่ะ ดิวกับมีหน้าที่การงานของดิวอยู่ดิวก็ขายของอีหยังของดิวอยู่ดิวก็เป็นนายแบบเป็นนักแสดงเป็นอีหยังอยู่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างดิวก็ อืม อืม แมน เอฟ ซี อืม ก็เป็นกำลังใจให้พี่พี่ก็เป็นเป็นกำลังใจให้พี่เขากะกะเรื่องพี่กับเรื่อง พี่กับเพิ่นแหมตอนเนี้ย พี่กับเพิ่นแค่สองคนแหม แล้วคนอื่นเป็นหยัง เป็นอีหยัง ที่ออกมาเว้ามื้อนี้บ่ได้ว่าบ่ได้ว่าย้านบ่ได้ว่าหยังเดสิไปออกรายการใส่กลับไป เป็นกำลังใจ แต่แต่อยู่เดี๋ยวนี้แฟนคลับเข้าใจบ่ เฮาบ่ฮู้ดอกว่าตื้นลึกหนาบางของคนมันเป็นจั่งใดเฮาก็บ่ฮู้ เออเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ใช้ชีวิตนำกัน อืม คนบอกว่าไปโหนกระแสเขาสิเฮ็ดเรื่องอ้ายอยู่บ่ เอาพี่ดิวถามเพิ่นสิเฮ็ดเรื่องอ้ายอยู่บ่ สำหรับไอ้ดิวนี่มันเป็นหยังฮู้บ่ มันเป็นเรื่องขี้หมู ขี้หมาอิหยังก่อ ขี้หมูล้าขี้หมาแห้งเด้นี่ กะสิเอาเงินกะสิให้กะสิให้พี่ดิวแบบว่า ใส่เงินแบบใส่เงิน เฮ็ดดีร้อยเทียเฮ็ดซัวครั้งหนึ่งโอ้พี่ดิวซัวคักซัวแฮงแฮงไอดิวซัวคัก เลวคักซัวซ้ำน้ำมาก่อน เพื่อซาดไอกับไปซอยซาดตึกถล่มไอกับบริจาคไป น้ำท่วมเหนือล่องใต้ไอกับไป เฮ็ดดีมาเหมิดเดฟันครับแต่ว่าเป็นอย่างดอกให้ยมบาลเขาตัดสินไอ เจ้าของบ่ต้องตัดสินดอกซัวไอดิวซัวซัวคักซัวแน่เลวคักเลวแน่ อืม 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 แมนเลวคักแล้วแน่นี่น้องน้องชายคนนี้พูดทำไมพี่ดิวไม่ให้เขาสามล้านให้มันจบจบไปถือว่า เป็นหนี้เขาชาติที่แล้ว ยุดนี่ไอเป็นหนี้มันบอ ขันนางสิเอามาเอา กระทบไล่ไอายนี่ ไออยากเว้าน้ำ เฉพาะเจคนเดียว ยุดนี่ทางออกของไอ มาใกล้ๆนี่ ยับมา กล้าสบตาบอกล้าเว้าบอ อยากหู้คือกัน อืม อยากหู้คือกันว่าผู้ใดจริง อยากหู้คือกัน อีหยังกับหลักฐานหลักฐานขนาดเขาให้เงินไปไม่มีหลักฐานไม่มีหลักฐานหลักฐานอยู่ไหนค้ำกับหลักฐานสองค้ำกับหลักฐาน ไม่ต้องให้ใครมาถามพี่หรอกหนูเนี่ยถามอยากรู้อะไร ถามมาเลยเดี๋ยวจะตอบให้คำถามแรงๆแต่ชัดเจนอ่ะ มันมันไม่ใช่แค่ความจริงใจอย่างเดียวนะทุกคน ทุกวันนี้ บุญคุณ ต้องทดแทน อืม เหรออืมโอเค อืม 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 พี่ดิวรวยพี่ดิวรวยช่วยเขาสามล้านคงไม่สะเทือนกระเป๋าตังค์พี่ดิวหรอกค่ะ คันหนูเป็นน้องสาวพี่เด้อบาทหนึ่งพี่กับว่าให้ หนูเป็นคนที่เหยียดเงิน คนนะลูกพี่เตือนหนูนะ หนูอย่าใช้คำพูดแบบนี้กับใคร คำว่าไม่สะเทือนกระเป๋าหรือคำว่าแค่นี้เองหรือคำว่าหนูฟังพี่นะ พี่อยู่ตรงนี้พี่ยังขาย สบู่ก้อนละเก้าสิบเก้าบาทก็อ้ายสิได้เงินคือกัน อ้ายบ่เคยดูถูกเงินลูกค้าห้าบาทสิบบาทอ้ายบ่เคยเว้า อืม แต่คันแต่คันอีหล่าเปลี่ยนคำพูดว่าพี่ดิวพี่ดิวมีฐานะก็ดีขึ้นแล้วสามล้านพี่ดิวกะซอยชีวิตเพิ่นไปเพิ่นก็เคยดีกับพี่ดิว อืมมันสิน่ารักกว่าซ้ำนั้นแต่อ้ายบ่เครียดให้อีหล่าดอกให้อีหล่าแบบ เปลี่ยนคำเว้าใหม่บางทีคำเว้ามันมันฆ่ากันได้ อืม แมน แมนแฟนคลับ อืม อืม สามล้านเฮ็ดเฮียนได้หลังบักงามหนึ่งเนาะ อืมยูดูนี่อยู่ตอนนี้อยากรีวิวบ้านป้าไข่มากพอถ้ารีวิวตอนนี้ก็จะบอกว่า เนี่ยมันไปหลอกเอาเงินอีกคนนี้ ไปทำบ้านให้ป้ามัน มันไปโกงคนนี้ ไปทำนี่ให้มันมันสุขสบายเพราะเงินของกู ทั้งทั้งที่กูแยกกันมานานแล้ว อยากรีวิวบ้านป้าไข่ให้มากบ้านป้าไข่สวยมาก บ้านป้าไข่จะเสร็จแล้ว เหลือทาสีสวยมาก ใครอยากดูบ้านป้าไข่สวยมาก สวยมากเป็นบ้านชั้นเดียวยกพื้นสูงสองเมตรตีฝ้าสวยมากแล้วเป็นบ้านเหมือนแบบ อืม สวยมาก อืม อืม เอาสิเอาครีมมาครับ ลูกค้า สบู่นะ ดิวยอมจบนะ ดิวยอมจบสวยงาม ดิวยอมจบสวยงาม ทั้งทั้งที่ใครจะแฉดิวอะไรก็ตามดิวยอมจบ สวยงาม ต่อให้วันหนึ่งดิวต้องขึ้นโรงขึ้นศาล ต้องจ่ายมากกว่าสามล้านดิวก็ต้องยอมจบเพราะอะไรรู้ไหมครับตอนเนี้ย ดิวไม่รู้หรอกว่าคนจะประนามดิวยังไงแต่ดิวก็ใจแมนๆไว้ก่อน แค่นั้น แต่ สบู่ก้อนเนี้ยอย่างน้อยๆลูกค้าจริง จริงแฟนคลับขอร้องเหอะเก้าสิบเก้าบาทพี่พี่บอกตรงๆนะ พี่อาจจะไม่ใช่คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นคนที่เหี้ยคนที่เลวคนที่เลวทรามต่ำช้าอาจจะเป็นคนที่นิสัยไม่น่ารัก แต่วันนี้กลับเนื้อกลับตัว ทำตัวคุณประโยชน์แก่บ้านเมืองแก่ประชาชนแต่คนรอบข้างทุกญาติโกโหทุกสิ่งทุกอย่างมากมาย อ่ะยังสัวในสายตาของยูบอ เก้าสิบเก้าบาทตึง สบู่เซรั่มอัดก้อนนะครับตัวนี้เป็นสบู่พี่ดิวเอาง่ายๆนะคนไหนที่แบบ มีใครติดสารสเตียรอยด์มาไหมแบบพี่ดิวหนูติดสารอันตรายมา หนูใช้สบู่ก้อนนี้ล้าง